โอ้โห เก่งกันมากๆ อยากจะส่งไป MasterChef Celebrity ซีซั่นหน้าเลยทั้งคู่
ครับ
เมนูพี่เบนชื่ออะไร
ข้าวซอยผัดแห้งกับผลไม้แช่อิ่ม ชื่อเมนูว่า
ข้าวซอย healthy ค่ะ
เออเลิศแต่สงสัยในละครเหมือนกันเนาะ
ครับ
เจ๊เปรี้ยวกดใครนักหนา ทำหน้าโมโหทุกฉากเปรี้ยวทัศนียาโมโหทุกฉาก
ใช่คือตอนถ่ายใช่ไหมฮะพี่เติ้ลจะบอกว่าให้เปรี้ยวแบบลดความดุลงมาหน่อย
ใช่ใช่
เพราะว่าเข้ากับทิสาแล้วแบบดูดุไปอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้ชิมฝีมือพี่เบนแล้ว อ่ะต้องใส่เครื่องเคียงด้วย
เพราะว่า
ไม่เอาเครื่องเคียงค่ะ
น้ำนี่เหมือนกัน
1 2 3 เชียร์เย้ โอเคผ่านครับจานนี้ จานต่อไปแม่ครัวประจำรายการนิวพาซ่า
อ๋อกิมจิลืมกิมจิ
กินก่อนได้ไงเนี่ย
คือกลิ่นมันแบบมันดีมากอ่ะ
พี่นิวมาขอชามกิมจิค่ะกิมจิ
เราจะลองดูดิกิมจิกับข้าวซอยใช้กันได้ไหม แบบที่คุณวินว่า
นั่นน่ะสิ
อย่างแรกนะชื่นชมเส้นเขาก่อนเลยเส้นเขาดี
เส้นเขาเด้งมากเลยเนาะ
มันหนุบเรากินของที่มันปลอมๆไปแล้ว ของที่ไม่มีในเมนูแล้วเจอของจริงหน่อยเป็นไงอ่ะ
ได้
จริงเหรอจะมี
ต้อนรับพี่วินพร้อมกับเมนูแบบจัดเต็มของข้าวอีกครับ
เย้
จัดเต็มมาเลยนี่โอ้โหสุดยอดมาก
โอ้โห
ของทานเล่นมี 4 อย่างนะครับ
ครับ
พิซซ่าจะเป็นเต้าหู้ทอดกับเกี๊ยวนึ่ง soy sauce แล้วก็สันคอหมูคั่วพริกเกลือแล้วก็อันนี้น้องใหม่ล่าสุดก็คือไส้อั่วคัตสึกับน้ำพริกหนุ่มครับผม
แอบชิมแล้วอันนี้อร่อย
ส่วนอันนี้ 3 เมนูขายดีที่สุดของร้าน
ครับ
อันนี้ข้าวซอยเส้นสดเนื้อน่องลายกับเนื้อใบพาย เป็นเต้าหู้ทอดกับเกี๊ยวนึ่ง soy sauce แล้วก็สันคอหมูคั่วพริกเกลือแล้วก็อันนี้น้องใหม่ล่าสุดก็คือไส้อั่วคัตสึกับน้ำพริกหนุ่มครับผม
แอบชิมแล้วอันนี้อร่อย
ส่วนอันนี้ 3 เมนูขายดีที่สุดของร้าน
ครับ
อันนี้ข้าวซอยเส้นสดเนื้อน่องลายกับเนื้อใบพายข้าวซอยเส้นสด ไก่โซอิแล้วก็หมูตุ๋นสบายแล้วก็อันนี้ข้าวซอยผัดแห้ง
ครับ
หอยเชลล์แล้วก็กุ้งครับ
โอ้โหจัดเต็มไปเลยวันนี้ขอบคุณพี่วินนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
จอยครับ
บรรยากาศตอนถ่ายทำละครเป็นไงบ้างเพราะมันดุเดือดเหลือเกิน
ตอนถ่ายทำค่อนข้างที่จะเครียดมันเป็นละครที่เป็นดราม่าค่อนข้างที่จะหนักครับอย่างที่บอกหน้าที่ของผมคือเข้าไปอย่าไปทำให้ซีนนั้นมัน drop เข้าไปให้เพราะว่าสุดท้ายแล้วว่าผมก็เป็นทุกคนรู้อยู่แล้วมันเป็นเหตุผลหนึ่งแล้วกัน
keyword สำคัญเลยแหละ
ที่ทำให้เขาต้องมาทะเลาะกันเพิ่มมากขึ้นไปอีกหลังจากที่แบบไม่ถูกกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ก็เดี๋ยวให้พี่เบนเล่า ว่าทำงานกับทีเป็นไงบ้าง
ดีน้องเป็นคนเก่งอยู่แล้วครับแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
ครับคือเรารู้จักกันมาตามงานต่างๆอย่างเงี้ยแต่เราก็รู้จักกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็
เชียวมา
ใช่แล้วก็ดูติดตามแล้วก็ดูผลงานน้องมาหลาย ๆ เรื่องอยู่แล้ว
ก็คือจริงๆอ่ะเป็นเรื่องแรกที่ได้เล่นด้วยกัน
ใช่
ก่อนอันนี้ยังไม่เคย
ไม่เคยเลย
ยังไม่เคยร่วมงานเล่นละครด้วยกัน แล้วเรื่องนี้ต้องมาเล่นเป็นสามีภรรยาเลย
มัน
มันค่อนข้างที่จะยากเริ่มต้นจากการจบของอีกเรื่องหนึ่งอะที่เขาจะแบบมันต้องจบจาก happy ending มาแล้ว แล้วก็เริ่มเรื่องมามันต้องแบบรักกันเลยอ่ะ
เพราะว่าเราเห็นภาพพี่เบนเป็นคนดีมาตลอดนึกออกไหมคือภาพเขาจะเป็นพระเอกแบบอบอุ่น
ครับ
ตัวจริงเขาก็อบอุ่น แล้วก็เป็นคนดีมากอย่างเงี้ย แล้วมันจะเล่นเป็นคนชั่วไงวะอะไรอย่างเงี้ย ก็นึกไม่ออกอ่ะ จนไปเปิดฟุตเบื้องหลังดูไอคิวแรกๆที่ถ่ายแบบโอ้โห พี่
อันนี้คือความ
พอตอนแรกผมก็มีความกังวลใจเหมือนกันว่าเราจะเล่นได้หรือเปล่า เพราะมันค่อนข้างที่จะหนัก control อยู่หรือเปล่า เพราะผมต้องเป็น control ด้วย
ต้องเอาให้อยู่อ่ะอย่า drop อย่า drop อ่ะก็จริงนะ
ใช่ใช่อะไรเงี้ย ก็มีการพูดคุยกับพี่เติ้ลค่อนข้างเยอะใส่การบ้านที่เราทำเข้ามาพี่เติ้ลก็เพิ่มเข้าไปอะไรเงี้ยกับพี่เติ้ลเนี่ยผมเขาเป็นผู้กำกับคนแรกของผม
เอาเหรอ
ในชีวิตเลย
อ่ะตอนนั้นละครเรื่อง
หลายคนอาจจะไม่รู้การรักครั้งหนึ่งในหัวใจครับ
อ๋อ พี่มิกกับน้องพิมพ์แล้วกลัวไหมว่าคนจะติดภาพว่าแบบเราเป็นแบบพระเอกร้ายๆคนร้ายๆอะไรประมาณ
ตอนแรกก็กลัวนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วว่าผมว่าอย่างเนี้ยคนเขาแยกออกแหละว่าอันไหนมันชีวิตจริง อันไหนมันเป็นตัวละครอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเรื่องหน้ารับบทร้ายอีกเหรอวะ
ก็ต้องดูว่ามันร้ายแบบไหน เพราะว่าถ้า
มันต้องดูดิ
แต่อย่างที่บอกถ้ามันซ้ำๆกันคนก็จะเบื่อผมกินแล้วนะ
กินเลยกินเลยเรื่องนี้บอกเลยว่าเหนื่อยมากจริง ๆ แต่ว่าพอดูตัวเองผ่านหน้าจอแล้วเป็นไง
ก็ happy นะ ก็รู้สึกว่าคุ้มค่ากับที่เหนื่อยไป
เป็นตัวเดินเรื่องอ่ะมันก็ต้องพูดเยอะ
เอางี้
เยอะ
คือแทบทุกซีนเลยดีกว่า มีแทบทุกซีนเลย แล้วเวลาถ่ายมันไม่ได้นั่งอะเนาะพี่เบน
ใช่ครับ
มันไม่ได้ มันต้องยืนช็อต
ใช่
ใช่ใช่
แล้วก็พอแบบพอจบซีนหนึ่งเราก็ต้องรีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผม ในซีนต่อไปไม่พอเราต้องรีบจำบทซีนต่อไปอีก
ถึงแม้ว่าจะถ่ายแบบซีนเยอะนะ แต่ว่าความสวยนี่คือแบบล็อกไว้เลยอ่ะทุกฉากเลยเอาเห็นด้วยไหมอ่ะ
เห็นด้วยครับ
บางทีนักแสดงไม่มีเวลาได้ดูจอมอนิเตอร์นะ แต่พี่ๆทุกคนจะเช็คให้ เช็คให้ตลอดว่าอุ๊ยไม่เอาตรงนี้ไม่หรอกเขาขยับให้อะไรอย่างเงี้ย
มุมเกาหลี มุมเกาหลีมาเลย มุมเกาหลีคือมุมไหน
มุมข้างบนกดลงมา
อ๋อที่กดลงมาหน่อยหนึ่งแล้วเห็นประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ มุมเกาหลี
เออ
มันจะดูแบบเหมือนเป็นพวกซีนอารมณ์เยอะๆเค้นอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีฉากประทับใจไหมละครเรื่องนี้ถ้าเรื่องมาฉากหนึ่ง
ฉากประทับใจอ่ะของผมนะสำหรับผมนะ ที่ผมดูแล้วเอาแบบไม่ spoil หรืออะไรเงี้ยด้วยเล่าด้วยภาพด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
ไม่ได้มีผมอยู่แหละแต่เป็นซีนที่เปิดเรื่องเลยเปิดตัวเขาใช่ไหมที่เดินจุบจุบจุบผมว่าภาพสวยแล้วมันแบบเล่าเรื่องอะทั้งพีทั้งเปรี้ยวอะไรเงี้ยเปิดมาเดินอะไรเงี้ยผมว่ามันสวยดี
จริง ๆ ก็ประทับใจหลายฉากนะ แต่เอาซีนนี้ก็ได้ซีนที่ ซีนที่ได้รู้ความจริงว่าผู้หญิง ในรูปคือใครที่เป็นเปรี้ยวแล้วอยู่ในตู้ อันนั้นนะเฟรมภาพมันจำกัดมาก ขยับตัวเยอะก็ไม่ได้
ครับ
ค่ะเพราะกล้องมันจะแคบมาก แล้วก็แบบเหมือน คือทุกอย่างมันต้องพอดีอะไรเงี้ยซีนนั้นนะมันก็ยากอยู่แต่ว่าโอเคค่ะออกมาแล้วแบบ happy เป็นกำลังใจให้พัชนินด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเล่ห์ร้ายเกมลวงด้วยนะคะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์2ทุ่มครึ่งถึง3ทุ่มครึ่งนะคะ ดูย้อนหลังได้ที่ Netflix ด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะครับ เล่ห์ร้ายเกมลวงนะครับ ผมว่าเรื่องนี้สนุกแล้วก็เข้มข้น สิ่งที่หลาย ๆ คนคิดอาจจะไม่เป็นอย่างที่คิด อยากให้ทุกๆคนติดตามในทุก ๆ ตอนหลังจากนี้เลยนะครับรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
ปรบมือครับ และที่สำคัญนะครับผมขอบคุณร้านข้าวโซอิมากเลยครับผมสาขาซอยคอนแวนต์นะครับ เอาล่ะวันนี้ต้องขอบคุณที่สากับพี่เบนนะครับ
ยินดีครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับ เดี๋ยวกลับมาซ่ากันใหม่กับนิวพาซ่าทุกวันเสาร์บ่าย3:35 นาทีทางช่อง 7 HD ครับวันนี้เราสามคนลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ